เจ้าหน้าที่ทหารรอสิบห้าพันหนึ่งนำโดยร้อยเอกณัฐฐากร ฤทธิวงศ์นายทหารกิจการพลเรือนรอสิบห้าพันหนึ่งได้นำเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันรอสิบห้าพันหนึ่งจำนวนสิบหกนายพร้อมยุทโธปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย ตั้งศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองและใกล้เคียงที่คาดว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากพายุโนอึลตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่ขึ้นที่วัดกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ร้อยเอกณัฐฐากร ฤทธิวงศ์นายทหารกิจการพลเรือนรอสิบห้าพันหนึ่งกล่าวว่าทางผู้บังคับบัญชามีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่จึงได้สั่งการให้มีการตั้งศูนย์ขึ้นเพื่อติดตามช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโนอึลโดยจังหวัดกระบี่มีจำนวนสามศูนย์ได้แก่พื้นที่อำเภอเมืองที่วัดกระบี่น้อยนอกจากนี้ยังมีในพื้นที่อำเภอเกาะลันตาและภายในกองพันรอสิบห้าพันหนึ่งโดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบสามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รสิบห้าพันหนึ่งนะครับ ก็จะตั้งขึ้นที่วัดกระบี่น้อยนะครับแห่งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเตรียมสายรองรับสถานการณ์นะครับ ที่พายุโนอึลนะครับ ที่จะเข้านะครับ ในช่วงที่วันที่ สิบแปด นะครับ ถึง ยี่สิบ นี้นะครับ ก็ ทางหน่วยก็ได้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ ที่ที่พร้อมนะครับที่ ช่วยเหลือนะครับประชาชนนะครับ ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็จะมีที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปตั้งที่ เกาะลันตานะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีที่ตั้งอยู่ที่ของในส่วนของหน่วยเองนะครับ ที่สแตนบายที่รอสิบห้าพันหนึ่งนะครับ ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อรองรับการช่วยเหลือนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ในจังหวัดกระบี่นะครับ ที่ จะมีพายุโนอึลนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ในช่วงนี้ครับ
ครับอ่าศูนย์นี้ อ่า สามารถช่วยเหลือได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับศูนย์นี้ก็สามารถนะครับ ช่วยเหลือประชาชนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ถ้าเกิดเหตุชาวบ้านจะแจ้งข้อมูลแจ้งผ่านทางไหนได้บ้าง
นะครับ ก็ ถ้าเกิดเหตุนะครับ ก็จะ แจ้งผ่านมาที่ตัวเบอร์โทรของผมได้นะครับ ก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ สอง เก้า สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับ ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือครับ